ในวันที่โล่งมาก อาดวันอาทิตย์พี่น้อง สี่คันนี่ล่ะ โล่งคัก วันหยุดยาว ขับรถสบายสบายเลย หยุดยาวตั้งแต่ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ แต่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดก็คือออกตั้งแต่วันศุกร์อะพี่น้อง ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ สามวันรวด <coughs> อืม อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลรักษาสุขภาพกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด แต่กรุงเทพเป็นจั่งซี้คือสิดีเนาะ แต่มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง กรุงเทพคือเมืองหลวง มันต้อง สภาพการจราจรมันพลุกพล่านอยู่แล้วล่ะ เป็นไปไม่ได้ที่จะฝันให้มันเป็นแบบวันนี้ ถนนเมืองไทย หายากมากบรรยากาศแบบนี้ เจ็ดโมง บ่ได้เบิ่งเวลา โล่งแบบ ไม่เคยเป็นอย่างนี้ บรรยากาศ สดชื่น สบายตา อันนี้ ถนนศรีนครินทร์ เจิดไปหลายก็บ่ได้ โฆษณาหลายคัก เอาส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ให้ชมบรรยากาศถนนที่โล่งแค่นั้นแหละ สบายตาสบายใจ ขับแบบกินลมนั่นแหล้ว ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง พี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย